ความทะนงตัวมีข้อดีและข้อเสียยังไง แล้วควรจะเป็นยังไงให้ถูกต้องครับ
มึงทนงมึงทนงด้วยฐานจิตตัวไหน
มั่นใจ
สำคัญ
ถ้ามั่นใจ
สำคัญอยู่มั่นใจมั่นใจอะไรมันต้องตัวไหนมันต้องมีเหตุมีผล มั่นใจว่ากูเก่ง
ถ้ามั่นใจ
หรือว่ากูที่หนึ่งมึงมึงมึงอย่ามาบอกมั่นใจมั่นใจขว้างมาก
มั่นใจนี่คือกว้างเนาะ
คือ
ถ้ามัน
มั่นใจมั่นใจมิจฉาได้ไหม
ได้ ได้มั่นใจมิจฉา
เออ ใช่ไหมถ้ามึงมั่นใจอย่างมิจฉามึง จะมาบอกว่ากูมั่นใจแล้วก็โอเคอะ
ไม่โอเคครับ
มันไม่ได้มันฆ่าตัวตายเลยยิ่งมึงมัจฉาแล้วมึงมั่นใจยิ่งหนักใช่ไหม
ครับถ้ามิจฉาก็หนักครับ
เห็นไหม คุณต้องดูว่ามันผลเป็นยังไงมันมิจฉาหรือสัมมา
อ่า
ต้องมั่นใจต้องมั่นใจอย่างสัมมา
ครับ
คุณมั่นใจอย่างมิจฉาคุณ หนักเลยฆ่าตัวตาย หาเรื่องไปทั่วหมดเดือดร้อนทั่วหมด ใช่ไหม
ครับ
อ่า ก็บอกว่าก็บอกว่าต้องทำอะไรต้องมั่นใจอ่ะอ่าคุณมั่นใจอะไรคุณต้องไปคิดให้รอบคอบ ทำอะไรครึ่งครึ่งเอาแค่ครึ่งถนน เผื่อรถลงเดินลงไปแล้วก็ พระถูกเฉียวไม่ใช่เรื่องกู
ที่เวร ก็เราเดินไปก่อนเราเดินด้วยอยู่แล้วเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วเราก็เกี่ยว
เรื่องพี่พี่ดูเด็ก อุตส่าห์ประกาศเลยว่าจะอะไรนั่นแล้วลงไปลงไปเสร็จอุตส่าห์พาไปถึงเกาะกลาง ไม่
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ไปคิดเราเองว่าพระทำไปได้หรือเปล่าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าคิดว่าพระวัดอยู่เกาะกลาง เออแล้วมึงประกาศทำไมทำหน้าที่
ได้สัจจะไปแล้ว เอาลงตัวเราต้องรู้จักพิจารณาเนาะ
เออ ไม่ว่าคำพิจารณาวิบากเจ็ดเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
คนอ่ะคุยถ้าแทบตายเลยไม่พิจารณาวิบากเจ็ด แค่นัดแรกก็ <laughs> เหมือนกันอย่างนี้นัดแรกก็ตกแล้ว
เรา ต้องมีการพิจารณาวินิจฉัยต้องฝึกบ่อยๆ
บางคนเนี่ยตกนะถ้าบางคนฝึกมาไม่ดีนะไปพูดนะอุตส่าห์ตั้งใจดียังมาติอีกนะ
แต่เราก็ผิดจริงเราเราทำพลาด
ผิดจริงยอมรับหรือเปล่า
ครับ ยอมรับครับยอมรับนี้ยอมรับแน่นอน
เออ มึงก็ยอมรับเอาแค่นั่งอยู่ในโต๊ะเนี่ยลงเสียงสิรับรองมึงแพ้เขา <laughs> อ่าโอเค
ครับ
ทีนี้ไอ้ทนงนี่นะมันต้องสำคัญเลยว่าคุณอ่ะมันฐานจิตมันตัวไหนลองดูนะ
นี่คือการจิตตัว
ฐาน ฐานจิตตัวที่มันสัมมามันดีแล้วทนงทำไมไม่ดี
ครับ
ทนงแล้วเขามีมานะเขามีความอดทนเขามีความขยันเขามีความอุตสาหะ ตรงไหนไม่ดี แต่มุ่งไปทางสัมมา แต่ถ้าหากทั้งหมดทั้งตัวพวกนี้เนี่ยมึงมุ่งไปทางอิจฉาแล้วยุ่งเลย